ชิวเล่นชิวเนาะนึกไงพี่ติ๊กสตอกพี่ติ๊กสตอกล่างล่างล่างโอ้ย
ไปเก็บภาพพิษใช่ไหม
ไม่ไหวยอนพี่ตองนี่ละเจ้าเบิงเนี่ย
ใช่ปะ
พี่ตองมาหน่อยพี่ตองมา
อุ้ยบ้าค่อย
เฮ้ย
ไหวบ้างไหวบ้างมาดิ
เอารวบเอามา เอา
ไหวไหวไหว
เอาไหวบ้านเจ้าบอกเจ้าดูค่อยเลย
ยังไหนอ่ะ
เออแถหน้าเข้าไปแถหน้าเข้าไปคิวเล่น ว้าวยังไดก็บอสรูดเดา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 อ้ายพี่ปอบแล้วค่อยดับแนวเลยนั่น
ยังไง
นี่เด้อค่อยเข้าห้องพี่ตองได้ติ๊กตอกฉันจะเล่น jungle พี่ตองเล่นแต่ support ด้วยนี่ค่อยว่าเอาพ่อใหญ่นี่จะแย่งค่อย jungle แล้วนั่น ถ้าจะไม่ให้เพื่อนรู้ว่าเป็นค่อยแล้วนะพ่อใหญ่ตองชุมเจ้าค่อยเข้าห้องพี่ตองได้เลยพี่ตองไหนพี่ตองลูกพ่อใหญ่วีนั่นเด้ใช่ครับพี่ตองลูกพ่อใหญ่วีเนาะเพื่อนเลยอย่างว่าเพื่อนชอบแจกมันบ้าเขาจะดูเนี่ยเดี๋ยวค่อยลองมาเล่นกับเพื่อนดูเขาบอกว่าเล่นใครเล่นกับพี่ตองก็แพ้มันบ้าค่อยนี่แหละเล่นกับพี่ตองจะชนะให้เบิงเดอเต้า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 มันเปิดไหมมันเปิดไหม
สงสารอารัมเด้
น่ะสงสารค่อยนี่ละเล่นกับเจ้านี่หรือไงเสียใจสงสารค่อยนี่ล่ะมาได้จังโก้โชว์สเต็ปเทพซะหน่อยเนาะหรือแบบไหนช้างกว่าเทลเอกกี้โอ้ยตัวพี่กระลืดหมาตัวนี้
ว่า ฝากใจ
เออ
ไว้กับน้อง
ไปเล่นกลาง ร้องเพลงยังเออหรือไงอารมณ์ดีหลายบ่
สู่เศร้าสอ
เสียสมาธิค่อยเสียสมาธิค่อย
ฮักกันเนิ่นนาน
ฮักไผ่เจ้าฮักไผ่
บนโลก
ลูกคอสิบแปดชั้นคุณคือนักร้องเสียงเพี้ยนครับ
ให้น้อง ออกเมื่อในวันนี้
เขาเรียกยังไม่หยุดยังไม่หยุดพี่ตอง
ที่เศร้า
<laughs> ลูกคอสิบแปดชั้นมาจินตลาพูนลาบยังแฟนเจ้าได้นี่ไอ้
ที่ฝากไว้ ขอลมหายใจ
ยังยังไม่จบยังไม่จบครับ
เป็นสังคนใกล้ตาย
พอมากพอมากครับ
โอ้ยพอมากครับอยู่ในห้องใจ โซมโซมแล้วค่อยต่อให้ให้มันจบซะเนาะเรื่องไงไข่บ้านอค่อยร้องมั่วเด้อไม่ต้องดูค่อยยิงแบบปัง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 นักร้องเสียง เวียงเด้อจะแอบเข้ามาเล่นได้นี่กว่าจะโอ้ยยังไม่จบยังไม่จบ
ความเป็นจริง จะ คือเห็น้
โอ ย
กับ
โอ้ย
กองเชียร์ไอ้
ยังยัง
เด่น
ค่อยขอเสนอเพจบริการเติมคูปอง ROV ราคาสุดคุ้มสะดวกปลอดภัยเพจพ่อมดเคเวอร์เปย์โดยใช้แค่ Open ไอ ดี ของซุมเจ้าเนาะเพจนี้เพิ่นเติมตรงผ่านเว็บ Garena โดยใช้บัตร Garena ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน ถ้าสู่สนใจ add ไลน์ไปที่ แอท เคลเวอร์เปย์ เปย์ให้คุ้มเปย์แบบไม่ปึกต้องเคลเวอร์เปย์ เดี๋ยวเจอค่อยแน่ลาดช็อตยับยับไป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 
เมื่อมีเศร้า
บ่มีเจ้า นักเฮาเฮา
ที่ฝากไว้กับ
ฝากไว้กับค่อยนี่ล่ะ เฮ้ยช่วยค่อยหน่อยตี โอ้ยโอเมก้าเจ้ายืนทำพระแสงอะไรตรงนั้นนั่นโอ้ยตาย ตายแบบนี้เจอแบบนี้ เอาเอาเหมือนแครี่ต้องดูแลตัวเองด้วยนี่ดูทรงนี่หรือไง วาบเขาให้ครับโอเมก้าเจ้ายืนทำวิมานอะไรเจ้าเดินออกไปตีโอ้ยเห็นเทลไหมนั่นเพื่อนเห็นเทลไหมเห็นเทลไหม
อะไรนะ พี่กล้าอะไรนะ
โอ้โอ้ยว้าวว้าวว้าว เมก้าเมก้าเจ้าเทลเทลเทล
เฮ้ยตายตาย
เออตายตาย
ตายแน่ตายแน่
ตายตายแน่ตายแน่ทำอะไรครับโอ้ยตีเคฟพ่อใหญ่ไอ้โอเมก้าเจ้ายืนรอเจ้าวาดมาบวชพระให้เจ้าบอกหรือไงพี่ตองติ๊กตอกครับติ๊กตอกต้องแถเข้าไปครับเพื่อน
อะไร ได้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 
ได้ ได้ ได้จะจัดค่อยดิจะตายแล้วเด้อ
โอ้ยไม่นะโอ้ยจะซอยไม่พักเลยหรือไงจะซอยไม่พักเลยเรื่องไงเทลอ่ะจะซอยไม่พักเลยเรื่องไงเทลอ่ะ
ดูแล้วค่อยนำ ป้าบเขาให้ นะซอยไม่พักเออเขาซอยไม่พักแต่แต่เจ้าน่ะพักบ่อยแล้วเด้อโอ้ยบอกเข้าเลยเพื่อน
เขาไม่ใช่ไป
นี้จากพ่อใหญ่นี้กันนะ
อ๋อใช่ไม่ดึกนะเพราะว่า
เพื่อนยังบ่รู้ตัวเพื่อนยัง
แล้วอ่ะ
ชิวเล่นชิวเนาะนึงไงพี่ติ๊กตอกพี่ติ๊กตอกล่างล่างล่างโอ้ย
ว่า ไปเก็บผ้าพิษใช่ไหม
ไม่ไหวย้อนพี่ตองนี่ละเจ้าเบิงเนี่ย
ใช่ปะ
พี่ตองมาหน่อยพี่ตองมาดิ
อุ้ยเบ้าค่อย
เฮ้ย
ไหวป่ะไหวป่ะมาดิ
เอาหลวบเอามา เอา
ไหวไหวไหว
เอาไหวบ้านเจ้าบอกเจ้าดูค่อยเลย
ยังไงอ่ะ
เออแถหน้าเข้าไปแถหน้าเข้าไปคิวเล่น ว้ายังไดก็บอสรูดเดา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 อ้ายพี่ปอบแล้วค่อยดับแนวเลยนั่น
ยังไง
ไม่ป้องกันค่อยเลยแล้วคือเยกกี้จะตายแล้วบ่มีใครเอา
ไปแล้วจ้ะ พี่ไม่ปกป้องหนูเลยอ่ะเอาหนูไปโดนอะไรเมื่อกี้อ่ะ
เอาพี่ไม่ปกป้องหลุด
โดนอะไรจ๊ะ พี่ดูไม่ทันอ่ะจ๊ะ
พี่ดูไม่ทันนะจ๊ะจบแล้วค่อยต้องไปดูแลแครี่เลยเด้อไม่อย่าตอกจะบกพร่องในหน้าที่เด้อโอ้เมกาเจ้ามุ่งหน้าเข้าไปเพื่อนแทหน้าเข้าไปเออ ยิงยับยับอยู่ข้างหลัง
เอ้ยก็มาดิครับก็มาดิครับ
ยับยับอยู่ข้างหลังเออ ติไปแล้วค่อยติไปอ้า ค่อยแข็งแล้วเจ้าค่อยแข็งแล้ว โอ้โห
ตายยากเลยวะ
เมกาดับแนวไปนานเติบแล้วเนาะ
อุ้ย
แล้วพี่ตองแถหน้าเข้าไปแถหน้าเข้าไปเพื่อน เอามังกรพี่ปอบเอ้ย คนนี้ก็จะเอาเขายิงมังกรได้อีก โอ้ยเทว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 
นี่นี่
เออ สวยครับ โอ้ย
โอ้ยพี่ไม่ได้ร้านหนู
พี่ไม่รับหนูแล้วพี่รักหนูไหมคะงอ
โอ้พี่ร้านหนูคนวะ
ว่าเจ้าคนบ้านใดเนี่ยพี่ตอง
โอ้อะไรกันครับเนี่ย
เฮ้ยมันเจ้าค่อยเออ
โอ้ยสวยสวย
สวยเหมือนหนูเลยค่ะ
เออ ครับเข้ามาดิครับเข้ามาดิครับ
เออก็มาดิครับเจ้าก็เข้าตีลา
แต่ผมไม่มีฟิกเกอร์ผมไม่กล้าเข้า เข้าดีกว่า
โอ้ยตีคีบเข้าเลยเดี๋ยวค่อยเข้าแล้วดิแถเข้าไปแถหน้าเข้าไปหมอ
เข้า เฮ้ยตอนนี้ตอนนี้ เพราะว่า
เอ้ยค่อยยิงยับยับอยู่ข้างหลังเออนั่นละนั่นละนั่นละแผนของเราโคตรสวยเพื่อน
ตอนนี้ หมอยบอก
เออ โอเมก้าพัดแถหน้าเข้าไปเพื่อนแถหน้าเข้าไป โอ้เจ้าเป็นแทงเด้อ เออนั่นละงามงามงาม งามงามงาม
มาดิมาดิผมไม่ตายอ่ะบอกเลยไม่ตายเห็นไหมเห็นไหม
ปอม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 เจ้า เออ
อะไรอ่ะ
ผมไม่ตายแล้วนะ
โอ้คนอย่างชอบ เราเราจะไม่ร้องเพลงให้ใครฟังเด็ดขาดเลยนอกจากคนที่รู้ใจเราอย่างเดียว
โอ้ ไอโยนเด้อเอาไงโอ้
<laughs> เราเล่นเราเล่นหยอกหยอกหยอกเฉยๆร้องหมดแหละร้องให้
หยอก
เอฟ ซี ฟัง F เอฟ ซี ฟังอยู่
บอยร้องให้ เอฟ ซีฟังไม่อยากเป็นแค่
ร้องให้เอฟ ซี ฟัง
เอฟ ซี อะค่ะขอซีเอฟได้ไหมคะ
เอาก็น้องบอยมันผม รอรอพี่พี่ว่ามันต้องมีต้องมีตรงตรงต้องมีอะไรมา
ป้าบครับโดนครับโดนครับโดนช้างบอกพี่ป้ามาเรียบร้อยค่อยอ่ะอ่ะเรียบร้อยป้าบ
ก็มาดิครับ
ป้าบป้าบเขาให้
ครับอะไรอ่ะ
โอ้ยทีมค่อยไม่อยู่กับค่อยเลย ปึ๊บ
เอาเลยวะ
โอ้ยแข็งเราเรียบร้อยจอดนิดป้าบ ดับแนว ถามคนอื่นเอาไหมเอาไหมมาอยู่กับค่อยเลยจะเป็นซับผีบ้าเลยจะ
โอ้ยน้องเนาะไปเดินตามหนูยังไง เออหนูตัวเล็กเราจะเดินไม่ไม่เดินตามหนูหนูตัวเล็ก
จะเดินตาม
เออหนูไม่ได้ตัวใหญ่สักหน่อยเออเราจะเดินใช่ไหม
อีหยัง หนูไม่ได้ตัวเล็กตัวใหญ่
หนูตัวเล็กจะเดินช้าเออเราต้องเดินตามตัวใหญ่
อีหยังเดินตามคิวเลนมันดูแลเจ้าของได้นี่ค่อยดูแลเจ้าของบ่ได้
พี่ไม่ค่อยได้ยินเลย
พี่เรียนผมเป็นไงบ้าง
เทลโดนไปครึ่งหลอดครับ
โอ้ย เนี่ย
อะไรครับนี่เออลาดช็อตโอ้ย
เฮ้ย
เหม็นแห้ง
อะไรอ่ะโอ้โหอะไร
เออแบบงามเอกกี้เอกกี้เอกกี้ต้องโดนปื๊บครับเกือบตายแล้วครับพี่ตองครับสอยครับพี่ตอง พี่ตองเข้าไปเลยเข้าไปในป้อมเลยแทนอ่ะ
แถววะ
อุ้ยมันแข็งมันแข็งในป้อมอุ้ยค่อยอ้าเตียวอ้า พี่ตองโอ้ยทิมค่อยเฉยเลยโอ้ยเดินกับคิวเลนเป็นลูกเลยทิ้งค่อยเหมือนเป็นลูกเมียน้อยเนาะหรือไงเจ้าเบิงเจ้าเบิงโอ้ยดูแลกันแบบดีแทบจะตอกดากกันแล้วเนาะหรือไงตอกดากกันเลยไหมหรือแบบไหนโอ้เจ้าเบิงเจ้าเบิงเดินกับคิวเลนปานมันบ่หายตัวได้เนาะหรือไงโอ้ยแล้วค่อยนี่ทิ้มค่อยเป็นยาจกเดินอยู่ผู้เดียวแบบไร้อนาคตน้อยไม่หัวชาค่อยเลยบอกว่าหนูตัวเล็กหนูตัวเล็กต้องเดินตามหนูตัวใหญ่ยังไม่เข้าใจเพื่อนจนถึงตอนนี้
ใช่ใช่ใช่เราต้องวิ่งไปหาเดียวก่อน
อือ อือช้างช้างช้างจับช้างหน่อยเพื่อนเอ้ยลาดไปอีกหนึ่งสเต็ป
เทียวเทียวเทียวมานี่มานี่มานี่
เฮ้ยมันจ่อค่อยเฮ้ยบ้า ไอ้ว่าแล้วเจียวโอ้ยพี่ตองเข้าไปทำวิมานอะไรในนั้นร้านไม่มีพระเอกด้วยนี่ดูทรงแล้วนี่ ไม่มีค่อย โอ้ยชนะแบบรู้สึกแบบมันไม่ภูมิใจเนาะเรื่องไงมันรู้สึกแบบมันชีวิตแบบมันไม่สว่างแล้วนะนะดูเรียนได้ฮิปฮอป
เสียงเพลงดังไปไหมจ๊ะ
เสียงเพลงดังไปไม่จ้าวะสันเฮ้ยที่ค่อยแล้วนะถ้าเจ้าได้มาดูคลิปนี้เด้อค่อยนี่แหละที่เข้าไปแล้วเจ้าทิมค่อยเด้อพยอายพี่ต๋องเจ้าจำจำคิดหน้าค่อยไว้เด้อจับหน่วยตาเบิงว่านี่คือค่อยแป้งสามป่องสาวสกาวผ่าพรางเนี่ยฮะ
มีมีแม็กเซิลด้วยเหรอ เกินไปปะ
มันกดไม่ได้นะอืม
สวัสดีนะครับ